ผมก็เขินนะเขินกล้องเนี่ยไม่รู้จะถ่ายได้ไหม เราไปดูเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน
You should take it slow.
สวัสดีครับอาบังเองนะ เดี๋ยววันนี้ บังจะพาไปชมโรงเรียนที่อาบังอยู่ตอนนี้นะ คือ โรงเรียนนี้ไม่ใช่โรงเรียนที่ผมเรียนนะ คือเรามากักตัวเฉยๆ คือโรงเรียนผมตอนนี้เขาปิดอยู่ เขาจะเปิดประมาณวันจันทร์จะมาถึงนี่แหละ เดี๋ยวเราไปชมรอบๆโรงเรียนกันเลย ไปทางนี้ก่อนก็ได้ ไปครับ นี่ก็คือสวนของเรานะครับทุกคน บางทีก็จะปลูกผักบ้าง ปลูกอะไรบ้าง แต่ตอนนี้ไม่ได้เลยหิมะเต็มเลย แล้วก็ข้างๆนี่ก็มีที่ออกกำลังกาย ผมไม่ค่อยจะมาเท่าไหร่ อากาศมันเย็นเกิน ไปกันเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันต่อ นี่ก็เป็นห้อง เอาไว้โม้กันเล่น ถ้าภาษามาลายูก็เรียกว่าเหมือนกับร้านชาฮะ ก็จะมีทีวีให้ดู เนี่ย พวกนี้เขาจะมาชอบดูบอลกัน แล้วก็ มีเกมเล่นบอลด้วย แล้วก็มีชาฟรีนะฮะ ถ้าปรุงไม่ดีก็อดแดก ตอนนี้ก็จะมีไฟดูบอล เยอะไปไปไปปะ
ที่ต้มน้ำร้อน
น้ำร้อนไหม
ใช่
เออประมาณนั้นแหละ ก็ตามนั้นนะฮะ ไม่มีอะไรมาก ขอกินก่อนหนาว เนี่ยก็เตี๋ยวสนุก เขาทำไงแล้ววะ
อันนี้ชา
ลองเปิด แล้วชา
ชาข้างบน
จริงเหรอนี่ใช่ไหม
อ่าฮะ
ไม่มี เราไม่เคยมากิน ก็เหมือนที่บอกนะ ถ้าปรุงไม่ดีก็แดก มีช้อนให้กูด้วย คลิปนี้ก็เร็วๆนะฮะ ไม่มีอะไรมาก แต่คนที่ดูอยู่ให้ดูให้จบนะ อยากให้รู้ว่าอยู่ที่นี่เป็นไง
น้ำตาลมึงใส่ยัง
ใส่แล้ว
อ๋อใส่แล้ว มากินชาไม่ใส่น้ำตาล เฮ้ย ไม่เปิดตรงนี้วะมึงเปิดตรงนู้นด้วย ชาก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกันต่อเลยไป นี่ก็คือทางเข้าโรงเรียนนะฮะ ก็ เข้ามาปุ๊บก็จะเจอ ป้อมยามแล้วก็ร้านขนมนะ เดี๋ยว เราไปฝั่งนู้นกันต่อ มันจากตัวนี้เดี๋ยวกูไปถ่ายให้ ตอนนี้เราอยู่ที่ตักผ้านะฮะ ตักผ้าแล้วก็จะมีห้องเอาไว้ตัดผมด้วย เอาเราไปดู นี่ก็ตักผ้าของนักเรียนนะ นี่ห้องตัดผม ไฟก็เสีย ก็ ที่ตักผ้ามันก็ต้องมี เครื่องซักผ้า เครื่องซักผ้าก็มีประมาณ1 2 3 4 4เครื่องนะฮะ วันนี้ ไม่มีอะไรมาก ผมก็เขินนะเขินกล้องเนี่ยไม่รู้จะถ่ายได้ไหม เราไปดูเราเข้าไปดูข้างในกันต่อ นี่นะฮะเข้าข้างในกันแล้ว อัลลอฮ์เยอะ ข้างในก็ประมาณนี้เข้ามาก็เจอ ชั้นวางรองเท้าตู้รองเท้านี่ฮะ ก็ในตู้ก็จะมีประมาณ 2-3 คู่ ไว้ ทางนี้ก็มี ก็มีตู้เยอะแยะนะฮะ เอาไป เดี๋ยวเราไปดูห้องอาหารกันต่อ ไป ดูห้องอาหารกัน
ส่วนนี้ก็คือโรงอาหารของเรานะครับทุกคนก็จะประมาณนี้แหละ ก็ไม่ได้มีอะไรมากเนาะ นี่ก็เป็นขนมปังที่กินทุกเช้าเนาะ บางวันก็มีแยม มีน้ำผึ้งบ้างก็มี
เราไปดูด้านบนกันต่อ ชั้น 2แล้วชั้น 2ก็ เป็นชั้นเรียนนะมีห้องเรียนประมาณ3ห้องแล้วก็มีลิฟต์ด้วย แล้วก็มีห้องน้ำ แล้วก็มีนี่ฮะ เป็นห้องครูแล้วก็ห้องนี้ ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเราเข้าไปชมห้องเรียนกันดู ห้องเรียนก็จะประมาณนี้นะ มีโต๊ะมีอะไรก็เหมือนเนี่ยคล้ายๆที่บ้านเราเนี่ย คือห้องเรียนสามห้องเนี่ยก็จะเหมือนกันหมดเลย แบบเนี้ย ผมจะบอกให้ผมมาตุรกี1 ปีไหม ผมเรียนภาษาตุรกีแค่1 เดือน
พูดได้เลยอะ
เปล่า ตอนนี้ก็ยังพูดไม่ได้เลย
เอาเหี้ย
ไปแล้วไปชมด้านบนกันต่อเลยไป แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ชั้น3นะครับคือชั้น3ถึงชั้น5เนี่ยจะเป็นห้องนอนหมดเลย แต่ละห้องนอนได้8คนนะคือจะมี4เตียงแล้วก็เตียง2ชั้น เดี๋ยว คือห้องนอนไม่ต้องไปเปิดเลย <laughs> รบกวนครับเนี่ยแต่ละชั้นจะมีลิฟต์ทุกชั้นเลยแล้วก็มีเนี่ย เตารีด แล้วก็มี ตู้เก็บไว้เก็บกระเป๋านะ แล้วก็มีห้องน้ำเดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกัน ห้องน้ำก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน นี่ก็คือที่อาบน้ำละหมาดนะ เนี่ยอาบเสร็จก็มีเช็ดชู่ไว้เช็ดน้ำ แล้วก็ห้องน้ำก็ จะมี5ห้อง นี่ห้องอาบน้ำนะ ห้องอาบน้ำ ก็ไม่ได้มีอะไรมาก เดี๋ยวเรามาชมเลย จะมีรองเท้าให้ ไม่เหมือนนะที่บ้านผมไม่เหมือนแบบนี้ เนี่ยก็จะมีชักโครกให้ดูเวลากดน้ำมาถ่ายใกล้ๆหน่อย น้ำก็ลงเนี่ย แล้วก็ มีเช็ดชู่ด้วย ไม่ใช่ว่าคนที่เนี่ยเขาเวลานะเขา อันนี้ไว้ซับน้ำเนี่ย ต้องล้างก่อน เดี๋ยวเราไปดูชั้นบนสุดเลยมันเป็นที่ละหมาดใหญ่ ไป ตัวนี้ก็คือห้องละหมาดนะฮะ ว่าเขาเรียกที่ละหมาด นี่ก็คือที่ โต๊ะอิหม่ามนะ โต๊ะอิหม่ามนะ แล้วก็มีเมมบัต ห้องนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากดูก็กว้างดีแล้วก็ช่วงนี้โควิดนะฮะเขาป้องกันไว้ดีเขาแปะ ที่เขาเรียกว่าอะไรที่ละหมาดที่ เขาแปะไว้ดี ให้ห่างกัน นะฮะ แล้วก็ จะมีเครื่องนี้ เขาเรียกว่าอะไรเครื่องนี้ เครื่องทำความร้อนช่วงนี้มันหนาวนะ เปิด ร้อนอยู่ แล้วก็จะมีแอร์ ไม่ได้เปิดนะไม่รู้เปิดเมื่อไหร่ก็ไม่ได้เปิด แล้วก็ชั้นวางหนังสือก็อ่านอย่างนี้ ก็ ไม่ได้มีอะไรมากปกติ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็กดไลค์ด้วยฮะกดติดตามผมด้วย แล้วก็กดแชร์ด้วย สำหรับวันนี้ไปก่อนโกเล่โกเล่
Oh Tuhan, aku bukanlah ahli surga. Juga tak mampu menahan siksa neraka. Kabulkanlah taubat, ampuni dosa-dosaku. Hanyalah Engkau Maha Pengampun dosa hamba-Mu. Dosa-dosaku tak terhitung bagai debu. Ya Ilahi.